การจะทำเค้กเนี่ย อันดับแรกต้องมีห้องครัวก่อน แต่ตอนนี้เธอไม่มีแม้แต่จะมีห้องครัวด้วยซ้ำนะ อ่ะใช่แล้วล่ะ อะไรกัน ที่ทำให้เหล่าสาวใช้ต่างคอยหลบหน้าเธอ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะเจ้ากระต่ายน้อย เจ้ารอดูได้เลย <laughs> เอ๊ะ คิดจะทำอะไรกันแน่นะ เฮ้ย เธอน่ะเหรอมีไอเดีย ชู องค์หญิงกำลังมาทางนี้เลิกคุยกันได้แล้ว เงียบๆหน่อยนะ พี่สาว เออเออองค์หญิง แองจี้อยู่ที่นี่เบื่อมากเลย แองจี้ก็เลยอยากทำเค้กนะคะ พี่สาวช่วยแองจี้หน่อยได้ไหมล่ะคะ นี่มันไม่ยุติธรรมเลยสักนิด ก็องค์หญิงน่ารักเกินไปนี่นา จะให้เราปฏิเสธนางได้ยังไงกันล่ะ พี่สาวช่วยแองจี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวแองจี้เนี่ยจะทำเค้กเสร็จแล้วก็จะแบ่งให้พี่สาวคนแรกเลยนะ น้ำตาคลอ เออองค์หญิง อย่าร้องไห้สิเพคะ หม่อมหม่อมฉันจะช่วยองค์หญิงเองนะเพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันจะรีบไปเตรียมครัวให้เดี๋ยวนี้เลยเพคะ อืม ขอบคุณนะคะ พี่สาวใจดีที่สุดเลยค่ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ว้าว เครื่องครัวและวัตถุดิบเหล่านี้เตรียมไว้ให้องค์หญิงโดยเฉพาะเลยนะเพคะ เชิญใช้ได้ตามสบายเลยนะ หม่อมฉันจะรออยู่ด้านนอกนะเพคะ องค์หญิง ถ้าต้องการจะใช้เตาอบโปรดเรียกหม่อมฉันนะเพคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่สาว งั้นขั้นตอนแรกเราต้อง ต้องแยกไข่แดงและไข่ขาวและนำไปใส่ชามคนละใบ เอ๊ะ เสร็จแล้ว ฉันน่ะทำได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะ แสดงว่าฉันจะต้องมีพรสวรรค์เรื่องการทำเค้กแน่ๆเลย ขอเวลาภูมิใจในตัวเองสักหน่อย <laughs> อืม ขั้นตอนต่อไป เราต้องตีไข่ขาวจนขึ้นฟอง เทแป้งออกมาแล้วเอามาร่อนใส่ไข่ขาวให้ได้พอประมาณ จากนั้นใส่นมลงไปจำนวนหนึ่ง ให้พอเหมาะและใส่น้ำตาลจำนวนนิดหน่อยแล้ว จำนวนพอเหมาะจำนวนนิดหน่อย แล้วที่บอกว่าพอเหมาะกับนิดหน่อยนี่มันเท่าไหร่กันล่ะเนี่ย การจะทำเค้กนี่มันยากเกินไปแล้ว อืม ตราบใดที่ฉันใส่ความตั้งใจลงไป ท่านพ่อก็จะต้องรู้สึกได้แน่นอน หลังจากใส่แป้งลงไปแล้วจะต้องใส่น้ำส้มสายชูลงไปแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย แองจี้ เธอใส่ใจลิลลี่มากจริงๆนะ แต่สาวใช้คนนั้นที่ว่าไม่ได้ถูกฆ่าอย่างน่าสงสารหรอกเหรอ โถโถ ฉันไม่คิดว่าเธอจะมีด้านแบบนี้ด้วย ถึงฉันยังอายุน้อยแต่ฉันก็ไม่ได้โง่นะ นั่นเป็นความผิดของฉันเอง วันนั้นฉันหนีออกมาจากพระราชวัง แต่ถ้าสาวใช้คนอื่นๆสนใจฉันตอนนั้นจริงๆแล้วก็ ป่านนี้คงมีหนทางที่สามารถช่วยลิลลี่ได้ดีกว่านี้แล้วล่ะ แต่พวกเธอก็ไม่ได้ผิดอะไร ลิลลี่ดีกับฉันมาก ฉันเลยทำดีกับเธอตอบ ดูเผินๆแล้ว ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงที่ใช้ชีวิตอย่างสุรุ่ยสุร่าย และมีสาวใช้มากมายคอยรับใช้ แต่จริงๆแล้วฉันไม่มีอะไรเลย เออ นี่ เธอน่ะใส่เกลือแทนน้ำตาลแล้วยายบ้า ไม่นะ ไข่ขาวของฉันพังหมดเลย เราทำเค้กโดยใส่เกลือแทนได้ไหม วันถัดไป เจ้ากระต่ายน้อย เจ้าคิดว่าท่านพ่อจะรับคำขอโทษของฉันไหมล่ะ ไม่ อะทำไมล่ะ เพราะพ่อของเธอน่ะคือปีศาจยังไงล่ะ ปีศาจใจร้ายจะให้อภัยเธอง่ายๆได้ยังไงกัน ท่านพ่อไม่ใช่ปีศาจซะหน่อย ท่านเป็นนางฟ้าต่างหาก ปีศาจ นางฟ้า ปีศาจ นางฟ้า เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมประตูห้องทำงานท่านพ่อเปิดอยู่ล่ะ ทท่าน ฝ่าบาท ถ้าปราศจากพลังของเทพธิดาแล้วล่ะก็ เหล่าผู้ใช้พลังมืดที่อยู่ตามชายแดนคงเตรียมลงมือในไม่ช้านะพะยะค่ะ การปรากฏตัวของเทพธิดามันจำเป็นมากเลยนะพะยะค่ะ เพื่อการปรากฏตัวของเทพธิดาโดย่า ฆ่านางเถอะพะยะค่ะ ตราบใดที่เธอตายเทพธิดาโดย่าก็ต้องปรากฏแน่ ไปตายซะเถอะ <laughs> เทพธิดา เทพธิดา แล้วใครบนโลกล่ะ คือเทพธิดาที่ว่า ใครอยู่ด้านนอก ปึง องค์หญิงแองจี้เหรอ พระองค์ทรงมาทำอะไรที่นี่เหรอพะยะค่ะ หืม เออ คือ คนคนนี้เขาเป็นใครกัน ไม่ต้องกลัวพะยะค่ะ กระหม่อมคือพระสันตะปาปา ยูลี่ กระหม่อมไม่ทำร้ายท่านหรอกนะพะยะค่ะ มันแปลกมาก ตึกตัก ตึกตัก ทั้งๆที่คนนี้ดูอ่อนโยนแท้ๆแต่ว่าทำไม พระองค์ทั้งทรงน่ารักและประพฤติตัวได้เหมาะสมเหมือนที่กระหม่อมคิดไว้ไม่มีผิดเลยพะยะค่ะ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อันตรายมากๆล่ะ ฉันไม่สามารถเข้าถึงคนคนนี้ได้เลย องค์หญิงพะยะค่ะ เออ อืม ขอกระหม่อมกอดพระองค์หน่อยได้หรือไม่พะยะค่ะ ถอยหลัง เขาจะทำร้ายฉันเหรอ ท่านพ่อช่วยหนูด้วย ยูลี่ ชิ นี่มันก็สายมากแล้ว เจ้าควรกลับไปพักผ่อนได้แล้ว พะยะค่ะฝ่าบาท ฝ่าบาทพะยะค่ะ อย่าลืมเรื่องที่กระหม่อมได้พูดไปแล้วนะพะยะค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันถึงประชาชนในชาติบ้านเมืองพะยะค่ะ ค่อยยังชั่ว ในที่สุดคนน่ากลัวคนนี้ก็ไปสักที องค์หญิงตัวน้อยของกระหม่อม พวกเราจะได้พบกันอีกเร็วๆนี้พะยะค่ะ เขาจะมาอาศัยในพระราชวังนี้ด้วยเหรอ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าเขาจะมาอาศัยในพระราชวัง เพราะมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ฉันจะได้พบเขาบ่อยๆ เรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือทำให้ท่านพ่อมีความสุข หนู หนูทำเค้กมาให้ และอยากให้ท่านพ่อลองชิมดูนะคะ นี่คือเค้กที่เธอทำเองเหรอ ใช่ค่ะท่านพ่อ ถ้าท่านพ่อกินเค้กนี้แล้วได้โปรด เลิกโกรธแองจี้แล้วยกโทษให้แองจี้ได้ไหมคะ เงียบงัน เพราะพ่อไม่ชอบมันเหรอคะ กลับห้องของเธอไปก่อน อย่าเดินไปทั่วราชวังในช่วงเวลานี้เลย เอ๊ะ ท่านพ่อ เอามันออกไป อืม ตกลง พ่อไม่ชอบกินเค้กใช่ไหมคะ งั้นหนูจะเอาเค้กนี้ออกไปแล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้พ่อในครั้งต่อไปนะ พ่ออย่าโมโหเลยนะ โมโหมันไม่ดีต่อสุขภาพรู้ไหม หนูจะทำอาหารอร่อยๆให้พรุ่งนี้ พ่อดูแลตัวเองด้วยนะ หนูไปก่อน ปึ้ง ยังไม่ใช่เวลา ควรจะรออีกหน่อย ทำไมต้องร้องไห้กัน ถ้าเขาไม่ชอบมัน เจ้าก็กินมันเองก็ได้นี่นะ <laughs> แองจี้รู้สึกเสียใจ ฉันควรจะทำเพื่อให้ท่านพ่อมีความสุข เฮ้ย เธอทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ อืม ท่านพี่อันโตนิโอ เออ ไหล หล่น เอ๊ะ อ้า เค้กที่ฉันทำให้พ่อ เอ๊ะ <laughs> นั่นมันอะไรเน่ะ คือ เช็ด อย่าร้องไห้เลยนะ เธอไม่สวยเลย พอตอนเธอที่เธอร้องไห้เนี่ย เธอดูไม่สวยกว่าเดิมอีก อันโตนิโอ หนูอยากทำเค้กให้พ่อเพื่อให้พ่อมีความสุข แต่หนูไม่รู้นี่นะว่าพ่อไม่ชอบมัน เธอถามฉันได้เลย ฉันรู้ดีที่สุด พ่อชอบตรวจการบ้าน แล้วก็ฟันดาบ เขามีความสุขทุกครั้งที่ฉันทำการบ้าน ครั้งล่าสุดที่ฉันได้รางวัลในการแข่งขันฟันดาบ พ่อมีความสุขมาก เขาไม่เพียงแต่มอบรางวัลให้ฉันด้วยตัวเอง แต่ได้จิบชายามบ่ายกับฉันด้วยนะ ว้าว อันโตนิโอ นายเก่งมาก มันง่ายสำหรับทุกคนที่ทำเช่นนั้น <laughs> เธอเข้ากันได้ดีกับคนอื่นนะเนี่ย ท่านบาทหลวง ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ฝ่าบาทขอให้ผมอาศัยอยู่ในพระราชวังสักพักหนึ่ง ฉันได้เจอกับดอกไม้อันงดงามที่อยู่ในสวนนี้ ไม่คิดเลยว่าจะเจอองค์หญิงแองจี้ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง มันต้องเป็นโชคชะตาแน่นอน คุณคิดเช่นนั้นไหมองค์หญิงแองจี้ เออ น่ากลัว ดอกไม้ในสวนนี้สวยงามจริงๆ แองจี้กับฉันยิ่งมีสิ่งอื่นต้องทำอีก คุณสามารถชื่นชมดอกไม้ต่อไปได้โดยปราศจากสิ่งรบกวนท่านบาทหลวง ไปกันได้แล้วแองจี้ ค่ะ อันโตนิโอ <laughs> อย่าถูกหลอกลวงโดยใบหน้าของยูริ เขาไม่ใช่ผู้ชายที่ดี ใช่ อันโตนิโอพูดถูก เขาไม่ใช่ผู้ชายที่ดี เธอไม่เข้าใจ ฉันจะพาเธอไปที่พักของเธอก่อน เธอน่ะโง่มากเลย เธอต้องหาทางกลับเองไม่ได้แน่ คนรับใช้ของเธออยู่ที่ไหนกันล่ะ พวกเขาไม่ได้ตามเธอมาเวลาเธอออกข้างนอกด้วยเหรอ ฉันจะให้บทเรียนดีๆกับพวกเขา ฝ่าบาท กระหม่อมได้ตรวจสอบแล้วพะยะค่ะ